สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังปีใหม่ ปีใหม่แชนแนล สองสาวบ่อยากกลับบ้านบ่นี่ เห็นกองดินนี่ฮะ เห็นกองดินแล้วบ่อยากกลับบ้าน ไปพุ่น ไปนำกันหน่อยต่อยไอ้ต่อยแล้ว <laughs> ห่างกันไม่ได้ ขึ้นกับแม่ค่ายเลย ขึ้นกับแม่ค่าย ไป ไป ไปละเด้อนั่น ไปละเด้อนั่น รถพ่วง รถพ่วงก็สิไปแล้ว <laughs> รถพ่วงพาแม่ไปแล้วพ่อเต็ม <laughs> ไปละเด้อนั่น <laughs> อยากกลับคือกัน เอา เอา ไผสิไปก่อนกัน เอา เอา ไผสิไปก่อนกัน โอ้ มาหากอไผ่ ไปเลยเฮา รถพ่วงมาหากอไผ่แล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ไปด้วยกันแล้ว ไปนำกันลองซอง ไปไหนก็ไปด้วยกัน พุ่น ถามกันไปสุดทาง หืม ไป <laughs> พ่ออุดสบายเลยว่ะ <laughs> พุ่น <laughs> เฮ้ย เฮ้ย คือฟ้าวแต่นั้น <laughs> เออ ย่านพี่ออกก่อนติ บุบบุบบุบเลยว่ะ โอ้ย แม่ย่างนำกับบ่ทัน หาเหียนเหียนจังได้เก่าไว้แท้ เออ ปีบอกน้องอย่าย่างเร็วหลาย อย่าย่างเร็วหลาย แม่ย่างนำบ่ทันนี่แม่อา ชมบั้นท้ายนะ บั้นท้ายอวบๆ <laughs> สิออกหน้าก็บ่ได้ค่ะ เด็กน้อยบ่ให้แซง พุ่นเบิ่งแน่ติล่ะ หางชี้ไปแล้ว เฮ้ย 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 รีบมา นั่น <laughs> ผู้ใดเปิด ผู้ใดเปิดงานวังหนึ่ง เออ ช้างตกมัน ช้างตกมัน <laughs> เอาแล้ว ช้างตกมัน ช้างตกมัน เออ เบิ่งหางชี้เลยค่ะ ทั้งสองเลย ดีใจหลาย ไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> ตัดหน้าปีไว้ <laughs> เอ๊ะ เอ๊ะ โซ่ตก โซ่ตก สาวอุ้มดีใจสิได้กลับบ้านเด้ สิได้ไปหาแม่ฟ้าแล้ว โอ้ ทางเขามาตีขอบขาวแล้วนะคะนี่ อู้ เลี้ยวนำกันซ่องล่อง บ่ต้องบอกยาก ไปแล้ว ส่งน้องก่อนว่าซั่น ส่งน้องเข้าบ้านก่อน ให้ถึงบ้านก่อน อยู่โรงเรียนด้วยกัน ไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะ สิพาเขาไปไส <laughs> สิไปไสอุ้มสิไปไส อุ้ย ปานบ่ได้อยู่นำกันเนาะ ปานบ่ได้พ้อกันเป็นปี พู้น คุยกัน <laughs> ถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้ว เพิ่นสิว่าติเนาะ
เหมือนในหนังเลย
เออ
ขอบคุณพี่ปีใหม่นะครับ
ค่ะ เออ มีตังค์กับมีทองเขาเฝ้าบ้านดีเนาะ ปุ้น เออ ถามข่าวอีหยังกัน คือไปโรงเรียนนำกันอยู่ เจ้าคุยกันบ่อิ่มติ อยู่โรงเรียน
แม่ติ เสาคือหัก โอ้ อัน แม่ขวัญใจไม่เห็นแม่มะลิแม่ ดังเดี๋ยวดังโผล่
มาแล้ว
พักเลย
รถพ่วง รถพ่วงมาแล้ว
บ่แม่นอันนั้นได้เด้ บ่แม่นน่ะแม่มะลิเฮ็ดหักได้ บัดนี้อุ้มบุญมามื้อเช้านี่
อุ้มบุญ ปาด อุ้มบุญถูเสาจนเสาหัก
บ่แม่นไอ้แม่มะลิเฮ็ดหัก พ่อแก
อิหยังเกาะ ขี่แล้ว ว้าย ขี่ฮอดบ่ <laughs> สายจวดได้นี่ <laughs> รับรองว่าไปบ่ฮอดบ้านดอก <laughs> สูง พี่ปีสูง วนกันอยู่บัดนี้ เอ้า บ่ฮู้ปองไป เอ้า เอ้า เออ จักอีหยัง แน่ เสียงปีปีได้เมื่อกี้ หือ หือ
เอานั่งลง นั่งลง นั่งลง
ไต นอนลงให้พี่ขึ้นเบิ่ง
นั่งลง
โอ้ พี่ปีนอน <laughs> พ่ออูด พ่ออูดบอกสาวอุ้มนอน บ่ได้บอกอีหล่านอนได้ล่ะ อุ๊ย <laughs> อุ๊ย เขาบอกให้น้องอุ้มนอน โตละนอนนะ สับสนแล้ว เอาพี่ปีออกก่อนพ่อ เอาพี่ปีออกก่อน สิขึ้นบ่ได้ พี่สิถูน้อง พี่หวงน้องเด้ พี่สิหวงน้องเด้
มา มานี่
จับเชือก จับเชือก เออ แน่นแน่นแน่น เอา จับดีๆ จับดีๆ โอ้ย แม่ก็ตกหลุมพ่อแม่ เฮ้ย
สาวอุ้มก็ไม่สูง
สาวอุ้มมันไม่สูง
เออ
นั่นได้
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ไม่ต้องเกาเหม็น
เออ <laughs> อุ้มวะ
กินตกไหม
น้องป้ายไม่ให้ขึ้นเลย
ไม่ขาเงาดิ
น้องอะไรนะ
พี่ปีบนสูงพี่ปีบนสูงบ้าง
ใช่ไหม น้องหญิง ใช่ไหม
พี่ปีบนสูง
หญิง
เจ็บเจ็บมาเจ็บ เจ็บ
เอาเก็บเกิบเก็บเกิบให้พี่
เจ็บเจ็บ ดู
เก็บรองเท้าให้พี่ เก่งเก่งค่ะอุ้มวะ
ดูเงิน น้องหญิง ตัวมาละลูก
ดูเลยนะ
มึงพี่ปีเพิ่นก็ห่วงเขายางวนซ้ายวนขวาอยู่
ไม่ต้องใส่หรอกเดี๋ยวก็ลง
นั่งเดินไม่ได้เดี๋ยวมีรถมีอะไร
นางงาม
ใจ
เฮ้ย ไม่ต้องมา
เอาได้ได้เดี๋ยว
แต่ ทำไมเขาชอบตีเวลา
ก็ธรรมดาเขาร้อนเขาร้อน
<laughs>
ไม่เอาอะเลย กลัว
พี่ปีกับห่วงน้อง <laughs> ติจุบพี่กับพอง <laughs> พี่เอ้ยปี
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจ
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 บุญ เอา
เป็นไงสาวอุ้มกับสาวปี แตกต่างกันไหม
แตกต่างกัน
ยังไง
ของปีเขาจะสูงแบบ
ตัวนี้ก็อ้วน
ความสูงหนูก็จะสูงไง อันนี้มันก็จะ
เตี้ย
ใช่
แต่คอเขาใหญ่นะไอ้บุญคอใหญ่
คอต่างกันด้วย
คอก็ใหญ่กว่า ทำไมคอใหญ่ตัวเล็กทำไมคอใหญ่ คอใหญ่ นั่งก็สนุกสิ
นั่งเลย
เอานั่งลงนั่งลง
นั่งแล้วจะนั่งให้พี่ลงแล้ว
นั่งลงนั่งลง
จับดีๆจับดีๆ
นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง
เดี๋ยวน้องนั่งนอนดีก่อน
นั่งลงนั่งลง
เอาลงดี
นั่งลงลง
<laughs> พี่ปีก็มากวมน้องไว้อยู่บัดนี้ <laughs>
สองเชือก กลับบ้านแม่แล้ว
คุ้มเลยได้ขึ้นสองเชือกเลยวันนี้
เป็นจังไดล่ะ
อุ้ยเป็นหยังละอุ้มมันลุกบ่ได้ติ
น้อง
หาอุ้มมันลุกบ่ได้ติคือจังได
ไปจังไดปีไปขัดสักหนาเนาะ <laughs>
<laughs> หาหม่องลุกเนาะพี่ปีก็มาขวางทางคนเนาะ
นักโตนักคน
คนอุดมสมบูรณ์เนาะ อ่อนเขา
เล็กหน่อยไหม ติดไว้
ติดเลย นั่น วาย หาแนวกิน
มีของกิน
มันไม่มีของกินหรอกอุ้ม
ไป นู่นนู่นเก่งหนึ่งไป
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะขอบคุณทุกยอดไลค์ทุกคอมเมนต์นะคะ
เก่งหนึ่งเลย
สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะมาโชว์บันถ่ายอีกแล้ว
เอา